นะคะ พวด เห็ดหนังไก่เรา โอ้ยติดเสาร์อาทิตย์ว่างั้นเยว่าเท่า ติดเสาร์อาทิตย์ก็เลยไม่ได้มา อยู่บ้านกับลูกเนาะค่ะนะ นี่ค่ะ เบิ่งดูเบิ่งดู สวัสดีค่ะฝนเช้าตกแล้วก็เลยกลับขึ้นมาเก็บเห็ดหนังไก่สีส้มค่ะเพราะว่าพูนส่วนพูนเขาบ่คันได้ไปมันยังหลายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายตาสิพาเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เอาอ้อมมาทางนี้ก็มาเจออีกจ้ะ ใหญ่ๆเลยจ้า ตั้งยาก ตั้งยากค่ะมองนี่ คุณอ่ะ ผัดกะเพราเด้อค่ะเด้อแกงกระแซบ น้องป่ามักกินปีแรกกันยำฮูดฮูดฮูดนางมักหลายแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่เห็ดอื้อนางกะทิเท้ากินแต่เห็ดนี่แหละน้องป่า เห็ดดำน้อยกำลังออกเด้อค่ะเด้อใจเย็นๆเด้อพี่น้องค่ะ ไปต่อจ้ะปุ่นทางพุ่นถ้าได้ไปเต็มเลยค่ะเลี้ยวไปในเห็นเลียง คับเลยเนาะค่ะเนาะ ฝนเช้าแล้วก็เข้ามาใหม่ค่ะ พี่น้องจ๋า เก็บไปงามๆนำกันเลยจ้า เที่ยวเขาฟุกเขาก็ชิพ่อ เห็ดเตรดำอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ป่าเนาะพี่น้องค่ะป่าก็บ่ได้ใกล้บ้านเฮาเฮาบ่ฮู้ป่าก็มาย่างเบิ่งค่ะ พ่อใหญ่แล้วนั่งเว้าอยู่กับหมู่พุ่น ยายตามาย่างผู้เดียว ไม่ได้สน ไม่ได้เกี่ยวกับใครเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่าโอ้ยไปเป็นบ้ามาเข้าป่าน้ำอ่ะนะมันฝนตก เรื่องของแล้วอุ้ยพี่น้องขาเบิ่งพุ่นพุ่นพุ่นมีหน้าเรา ส่องมา เป็นเส้นเป็นสายเลยเบิ่งไงเบิ่งไงเบิ่งไงพุ่นพุ่น เป็นเส้นเข้าไปพุ่น มามามา มาเก็บเลยจ้ะ บ่ปลายางเบิ่งดอก อัน มาจ้ะมาจ้ะ เก็บเลยจ้ะ สิแม่น FC ใหม่แต่ใดบุเพิ่นเข้ามาใหม่คันสิบ่แม่น FC เฮาดอกคัน FC เฮาคือสิบ่ว่าจังซั่น ฟ้าวๆมันเก็บนี่ไปอย่างลีลาแท้พะนะเอาข้อยก็อยากให้เบิ่งว่ามันเป็นเส้นเป็นสายคันข้อยเก็บไปทีละดอกพี่น้องก็สิบ่เห็นว่ามันเป็นเส้นเป็นสายเนาะ ข้อยก็อยากอ้างซั่นดอก โอ้ยเนาะ ธรรมดาล่ะพี่น้องค่ะ เว้าสู่ฟังซะดอกบ่ได้ด่ามาด่าแม่หยังดอกเพราะว่า คนเฮาสิเฮ็ดให้มันถูกใจหมดซุคนมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นไปไม่ได้ที่จะถูกใจหมดทุกคน เห็ดดำน้อยก็ตะเปาะแตะแปะ โอ้ยอันนี้สิได้ ย่างไปเก็บแล้วก็เอาออกมาตัดขาค่ะเพราะว่ามันไปตั้งกล้องบ่ได้ดอก ยุงก็มีบ้านนี่ ว่าหันคือบ่มียุง ฝนเซายุงมาติโอ้โอ้ โอ้ นะ ฝนหยุดยุงก็มา ดอกนี้เอาไว้นี่ ท้องแล้วอันเท่าแล้ว ค่ะ พอไปเรื่อยๆก็เก็บไปน้ำเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จละเหลียวไปเห็นทางใดบ้าง พัวพัวพัว มันก็ว่าแม่นว่า มุมหนึ่งมันสิไม่หลายเนาะค่ะ พุ่นก็พอได้เก็บค่ะ พอได้เก็บได้กำ ได้จับได้บาย สองดอกหนึ่งค่ะ นี่ กำลังขึ้นใหม่ๆค่ะ ท้องยังขาวๆอยู่ เอามาเลาะขาใส่กันนี่ นี่ งามๆค่ะ สวยๆงามๆตามท้องเรื่อง โอ้ย ซุ้มหนึ่ง เดี๋ยวตัดขามองนี่ก่อน บางทีเว้าคำใดผิดพลาดประการใดล่วงเกิน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี ฮักกันไว้แพงกันไว้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ไปต่อจ้ะ เพียเพีย อุ้ย เหลียวกลับไปทางเก่า ข่อยย่างกายเห็ดพี่น้องค่ะ มันบังพุ่มไม้เนาะ เดี๋ยวกลับไปทางเก่าเหลียงเออเฮออยู่เห็ดอันนี้หยังกันล่ะ เห็ดหนังไก่สีส้ม ป่านี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ เอาเขียดอีโม่น้อย เดี๋ยวจังเอาไปตัดขาใส่หมู่เนาะค่ะเนาะ แต่ละเดี๋ยวเห็นอยู่ทางใดบ้างหั่น อันนั้นข้ามฟากไปไม่ได้เลย ป่าก็เป็นลักษณะนี้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเป็นป่าติดบ้านหมู่พ่อใหญ่ ก็เลยบ่ดอนบ่ใหญ่ค่ะ ไปกันย่างได้ละไป เดินได้เรื่อยๆ มีบ่ค่าทางนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ กันพ้อสิให้เบิ่งค่ะ อุ้ย พุ่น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  พ้อพะนะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยหลังยาวๆ มันสีเดียวกันกับใบไม้ไหมพี่น้องค่ะ มันสีเดียวกัน สีเดียวกันกับใบไม้เลย มันเลยต้องถอยหน้าถอยหลัง มีอย่างนี่ นี่อะไร เอ๊ะ นี่อะไร ใช่เห็ดหนังไก่ไหม โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ตัวตะของ พุ่นอันที่ไส้เนาะค่ะเนาะ เพียอันที่ไส้ เบิ่งเด้อค่ะ นะคะ พุ่น เห็ดหนังไก่เรา โอ้ยติดเสาร์อาทิตย์ว่างั้นเยว่าเท่า ติดเสาร์อาทิตย์ก็เลยไม่ได้มา อยู่บ้านกับลูกเนาะค่ะนะ นี่ไงค่ะ เบิ่งดูเบิ่งดู โอ้ยทางพูดกะ สีเหลืองอลามช่างเลยมาเอาซุ้มนี้ก่อนจังไปตัดขาใส่กัน เก็บอ้อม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 น้อยๆแน่ๆก่อน จังพาพี่น้องไปตัดขาเนาะค่ะเนาะ จะเต็มกระตาอีกแล้วจ้ะ นี่ค่ะ โพดโพ โหแตง แตงสั่งแตงโม มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มาดูเลยจ้ะ นะคะเนาะ ไม่ต้องเบิ่งดอกค่ะยายตาเบิ่งเห็ดก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ อย่ามาใกล้ๆค่ะ จักสิให้เบิ่งทรงใดจังสิ เห็นน้ำกันหมด สะออนค่ะสะออนดอกเห็ดนะคะเนาะ เห็นแต่ทางเข้าเจ้าเป็นเส้นเป็นสายอยู่หลายๆซะละ โอ้ยแม่ลูกตีลังกาไว้ อันนี้บ่ทันได้แก่เลยค่ะ ยังไม่แก่นะคะ ค่ะ ก็แม่นทำว่าเอายางเตลิดมาเลยเหมือนเขาก็ว่ามีตาใส่ค่ะ เพราะว่าตามันเต็ม แต่ก็บ่ถึงว่ากะแก่เนาะค่ะเนาะ ไม่ถึงว่าแก่ เพราะว่ายังบ่ทันได้ท้องอันนะ ท้องยังบ่ทันได้ เหลืองค่ะ แต่เขาก็ขูดออกจังแซ่บ กันจังซี่เขาก็สิปล่อยไว้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ ดอกยังสวยๆอยู่ค่ะท้องนี่ นั่น ยังขาวๆอยู่ ตากแห้งยากเด้อค่ะเด้อ มันหนา เนื้อก็สิคืออันน่ะ ก็สิคือปลาหมึกนี่ยำฮุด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  ตากบ่แห้งง่ายค่ะ มาจุ่มนี้จ้ะ เอ้า ขาอยากหนอนเด้อ ดอกนี่สิได้บ่ ขามันคือหนอนเข้าในเด้อ อุ้ย บ่ได้แล้วค่ะ เบิ่งเนี่ย หนอนไปหมดแล้ว เอาเราไปนี่ ให้เป็นเชื้อต่อไป เอาได้ตะ ดอกเขาเอาได้เนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้บ่เป็นหยัง ขาดี ดอกดีจ้ะ ดอกบักใหญ่ อุ้ย ดอกนี่มันงามๆค่ะ ปัดผู้ที่หนึ่งปฏิบัติยายตาคือเฮ็ดคลิปสั้นแท้ จังซี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ มันก็บ่ได้อะนะ อยู่หม่องเดียวกันเห็ด เฮาพ้อแล้วเฮาก็จังได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ จังได้เฮ็ดได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้า ไปต่อจ้า ไปต่อกระตาน้อยค่อยอยู่ใส ก็สิความฟัง อ่อนๆเลยจ้ะ เกือบกระตาตั้งบับไปหนึ่ง ว่าเนาะ จะไปตัดขารวมกันค่ะ ดอกง่ายๆ สวยๆ มันได้บุป่า ป่า โพลงโพลงโพลง พุ่น เจ้าว่าข้อยเห็นหยังบ่นี่ เจ้าว่า พุ่น มึงดู พุ่น มีฮอดเห็ดดำน้อย เฮ้ย เอาไปตัด โอ้ย เดี๋ยว มันสลมตม มันสลมตม อึ๊บ หาที่ตัดขา ไม่ได้ทางสงาม ขาวๆ อยู่ค่ะ ขาเป็นหนอน อ้าว อ้าว ของงาไม้เลยที่หัวสักหัวเสียบอยู่ผู้เดียว กำลังดอกน้อยอยู่ค่ะ เป็นตุ้มเป็นตุ้มอยู่ อ้าว เนี่ย เก็บทีละเห็ดนะคะ งาไม้แทงตาพี่น้องซะเนาะ เบิ่งเอาเด้อ ตาไผตามันเด้อจ้ะ เนี่ย ย่างกายเห็ด โอ้ ขอโทษค่ะ หมุนไว สิควมไปพุ่นเด้อบัดนี้ เฮาสิควมไปได้บ่ มันคือเป็นที่ขี้ตมหลายแท้ พุ่นน่ะ เห็ดหนังไก่สีส้มว่าแม่นหยังเด้ เห็นเห็ดหนังไก่สีส้ม ก็เลยสิควมไปเอา เห็นมันหลาย ให้ลมต้มนะ เอาเด้อพี่น้อง คันยายตาตกตมก็เอาซ้างมาดึงเอาเด้อ เอาซ้างมาดึงมาลากเอานะ จักอยู่ไสแล้ว แล้วมันค่อยของเคลียร์เขาลงที่ค่อยคือเป็นวินวิน <laughs> มึงแน่พี่น้องค่ะ ทำไมเป็นวินวิน มันเป็นของเคลียร์เขาลงแล้วหรือข่อย นี่อันใดเฒ่าเฮาก็บ่เอาเนาะค่ะนะ เฮามาบ่ทันมื้อนั้น โอเซเซตกหลุมขาพลิกอีกซะเนาะ หัง พยายามรักษาตะของอยู่ ไม่อยากให้พลิกนะ เดี๋ยวไม่ได้ไปเก็บเห็ดนะ เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมมันสวยๆ ตรงนี้ แสดงว่า พามาเบิ่งก่อน เทื่อละพ้อขุมทรัพย์อีก ไม่มีขุมทรัพย์ มีแต่น้ำไหลจากจาก โอเค ทำไมแตกพยุพยิแบบนี้ล่ะคะ โอ้ย หนอเจ้าก็ได้ แม่นหยังมาเป็นจังซี่ คือจังหักเล่นไว้นี่กระพอง ไง เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เดี๋ยวมานี่แหละเป็นเหลืองเออเฮ้อนี่แหละ ก็เลยแม่นเห็ดเหลือง ว่ามันเห็ดหนังไก่ แต่อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่ อุ้ย พุ่นเห็ดเหลืองซุ้มหนึ่งพี่น้องค่ะ เห็ดเหลืองจ้ะ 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 เดี๋ยวมาเห็นเห็ดเหลืองนี่แหละ หว่างหั่น หว่างนี่ หมุนไว้เลยพี่น้องแต่ออก สีเห็ดเหลือง ป่านี้สารพัดแม่นหยังนี่มาเฮ็ดผู้อยู่อยู่ผู้เดียวอีแม่ข่อยอุ้ยเราเฒ่าแล้วเราไปนี่ละ เอาเห็ดต่ำน้อยตัวนี้ เกือบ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  พัชชุธาแล้ว โอ้ยบ้านี้พี่น้อง เดี๋ยวไปเอาตาน้อยมาใส่เห็ดดับน้อยกันมาเลย